หนูอยากรู้ พี่จัดให้
สวัสดีครับทุกคน ผมพี่เข้พบกันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมา
พี่เคพี่เค พี่พี่ที่อยู่ตรงนั้น พวกเขาเป็นใครเหรอฮะ ดูเท่จังเลย
พอดีเลย พี่กำลังจะแนะนำคณะเทคโนโลยีการเกษตร ให้น้องๆทุกคนได้รู้จัก
ผมมาถูกเวลาพอดีเลยสินะฮะ ผมขอฟังด้วยได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
เย่
คณะเทคโนโลยีการเกษตรสจลจัดการเรียนการสอนให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ การผลิตพืชการผลิตสัตว์ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การเกษตรสมัยใหม่ การจัดการธุรกิจเกษตร และการสื่อสารทางเกษตรเป็นต้น
โอ้โห แล้วจบไปทำงานอะไรได้บ้างครับเนี่ย
เมื่อจบไปสามารถทำงานในหน่วยงานต่างๆ ได้มากมาย ทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิ บริษัทผลิตสินค้าเกษตร นักจัดสวน การทำเกษตรครบวงจร นักวิชาการด้านการผลิตสัตว์ นักจัดการประมง นักออกแบบภูมิทัศน์ นักสื่อสารมวลชน นอกจากนี้ยังสามารถต่อยอดด้วยการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท และปริญญาเอกได้อีกด้วย สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ KMITL หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ตามลิงก์นี้เลย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ